โอเคครับ หลังจากที่ผมเติมเข้าไปก็ดูอาวุธครับ ดูอาวุธครับ ดูครับ ดูครับ อันนี้ อันนี้โล่กบฏไม่ได้ ชุดเซตผมขอไม่ซื้อ มันช่วยชี้เชี่ยอะไรไม่ได้เลย จะสังเกตถึงมือผมหายฮะ เพราะว่ามันหมดไปแล้ว จี ที ผมก็ไม่เหลือแล้ว งั้นเราก็มาเล่นกัน เลยดีกว่า โอเคครับ เรามาเปลี่ยนห้องเล่นกันเป็นห้องนี้กันนะครับผม มาดูครับว่าผมจะเมพแค่ไหน หลังจากที่ผมเติมเข้าไป นี่ดูปืนครับ ดูปืน โอ้โห กระตุกกระตุก ตกแดกเลย นี่ปืนผมไม่ได้ซื้อเต็ม ผมใช้ฟรีครับ นี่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 ผมก็ซื้อ ไปหลังครับไปหลัง อืมชิบหายแล้วชิบหายแล้วเรียบร้อยใส่หลับไป เดี๋ยวจะกินไม่ใช่ไม่มีตัวเหรอ โอเคครับ ถ้าเราปืนนี้เราเดินเดินก็ได้เปรียบ ใส่หลับไปครับผม ใส่หลับไป ก็คืออ่าซูมซูมได้ซูมได้ซูม ไม่ไม่โดดเลยวะ อะไรวะ เนี่ยถ้าเต็มผมก็ซื้อใหม่ครับผม ดึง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 โอ้โหเนินไปหมดเลย เปลี่ยนกลางไว้ก่อนเลย นะครับกบฏเมินเราหมดเลย เรียบร้อยครับ แล้วคว้า โลโหลโหลไปครอง ค่าสับปืนในตำนาน อ๋อ มันไม่มีมุมมองที่สามให้ดู ฮู้เซ็ง มีอะไรให้โล่ไหมหนึ่งชุด โอ้โหเข้ามาบวกทีเหลือสิบห้าเลย กบฏกบฏกบฏเริ่มไม่เมินเราแล้วเฮ้ย อ้าว มึงตายเถอะเรียบร้อยครับ <laughs> กูจะโดดมาบวกเลยสัตว์เลย มันซีนมันเข้าเว้ย โดดไปครับโดดไปครับ รอบนี้เราจะเล่นให้ดูแค่รอบเดียว อ่าไก่หลับไปครับผม ไม่ได้เออ ยิงบอลเรียบร้อยไก่หลับไป ไก่หลับไป มันมาออะไรกันอยู่เนี่ย โอ้โห อันดริบอล ไปแล้วกูถอยแล้วกูถอยแล้ว อ่า มีปัญหาเรื่องภาษาแบบตอนนี้ ดับเบิลคิว อ่าเรียบร้อย ยังอยู่ที่เดิมนะผม คว้างระเบิดแล้วโอ้ไก่ เตรียมใช้ปืนนี้ดีกว่า อ่ะ อะไรวะยิงแค่นี้มันก็ตาย ก็ไม่ได้อืม โอ้ไปลุมมันไปลุมมัน อือตายแล้วตายแล้ว อือตายตายจนได้ เดี๋ยวผมจะจับปืนนี้นะ Good job Good job ครับ นี่ ไก่หลับไป โอ้รีโหลดยิง อยากว่ายน้ำนะร้อน ไปไม่ได้ เซ็งจุงเบย ระเบิด ยูเสียเรียบร้อย คุณยิงสักขนาดนี้มันเมินคุณ อ้าว อะไรวะ มันเกินไปนะเฮ้ย โดโดดีโดดีโดต้ม หลอกเราครับปืนหลอกปืนหลอกไก่ นะครับ มีดในตำนานนะผม อู้เกือบไป เออไม่ตาย เจ๋ง อืม แฟนคลับตามหลังมาเพียบเลย พวกมึงไม่พากันดูกันบ้างเลยเหรอ ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว มี มี อ่าโดนตุยหลังโอ้ที่สาม เป็นไงฮะ วางระเบิดไปแล้ว อ่ะเนียนกู เอาเข้าไปเอาเข้าไปพวกนี้อ่าตายเชียด อ๋ออ๋ออ๋อ โอ้โห โดโดดีโดดีโดดีโดโอ ตาย อะไรวะ อือโดนดูดเลย อือไม่ตายไม่ตายไม่ตายจนได้ครับผม อะไรวะ เต้นด้วยเลย ตึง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  ไปไปไปหมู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 ไม่หลับไป อ่ะ ว้าว xshot xshot อะไรวะ โดมีโดมีโดโดมี อ้าวภารกิจล้มเหลว อะไรวะ สร้างห้องเล่นเองก็ได้เว้ย ได้ที่สามครับเป็นปราบปลื้มจริงๆเลยครับผม โอเคครับเรามาเล่นกบฏแบบโคตรโคตรโหดกันแล้วนะครับผม คอยดูมันดีๆนะครับมันจะเป็นอะไรที่น่ากลัวมากเลย ดูนะครับดูนะครับ โยนไปอย่างนั้นเลย อืม วิ่งทีคือแหลกเลย โอ้โห อ่า ผมว่าผมควรเลิกเล่นดีกว่า โหเลิกเล่นจริงอะครับผม โอเคครับ เรามาเล่นด่านคนปะทะคนแบบเดธแมทกันบ้าง เรียบร้อยครับ ไก่ก็ไปครับผม เอ้า อะไรวะ ทำไมพวกมันแม่นกันจุงเบย จุงเบยพ่อมึงสิ โทษที โทษที ไปไปครับ ไปไปครับ ไก่ลับไป โอเค ได้ที่ได้ที่หลบแล้วครับผม โอเคครับ มันมีไก่ให้กินครับ มันจะโผล่มาข้างบนนะผม ตาย เฮดช็อตจังฮะ อืม ค่อยๆไปครับ ค่อยๆไปครับ ซุ่มไปครับ ซุ่มไปครับ ไก่ลับไป ขึ้นไป อะไรวะ ไม่ตายเฮ้ย ต้องใช้ปืนเดิมครับผม อืม ชูวับ ชูวับ เฮดช็อต เรียบร้อยครับผม ล้างแค้น ล้างแค้นคอมพลีทครับผม ลุง อ่า ระเบิดมันนี่ อ้าว น้องนอนแล้วครับ ตา ตาย ยังโดนยังโดน อ้าวเด็กแล้ว อืม อืม ซุ่มไว้ครับซุ่มไว้ครับ ถ้ามันมานี่กราดเลยนะครับผม ค่อยเป็นค่อยไปครับ ช้าๆเดี๋ยวพาเรียนงามครับผม อ้าว ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย อย่าอย่าอย่าใจเย็นครับใจเย็น อ้าว เมื่อกี้เห็นใครบัก อ้าวกูกู อ้าว ฮัลโหลฮัลโหล เดินไปดีวะ ลงมาลงมาลงมา เออ เฮ้ยเจ้า กูโดดว่าวเลยเฮ้ย ใจเย็น ค่อยเป็นค่อยไปครับค่อยๆพูดก็ได้ครับไม่มีใครว่าอะไรหรอก ตายประจำ ตายทุกวันก่อนนอนนะครับอย่าลืมนะครับผม อู้ อู้ อู้บานบานบานเลย เรียบร้อยครับ headshot อู้ให้กูโยนหน่อยก็ไม่ได้ มันจะงกเลยนักหนา ไม่เข้าใจ ตุ้ง เรียบร้อยครับล้างแค้นสำเร็จครับ อ๋อ แต่มันมัน เอ เค มันไม่ได้ครับผม เอ เค ต้องเจอ เอ เค ลงไปแล้วก็ตายสิ โอเค โอ้ ว่าคุณเนาะ อ๋อเจอแล้ว <laughs> เสร็จกูแหละ โอ้โห บานเลย ไก่ล็อกไป นี่ครับผมจำได้มันอยู่ตรงนี้ แล้วแล้วมันก็หายไปครับผม อุ้ย จะเจอออนไลน์แล้วครับ จะเจอออนไลน์แล้วเจอออนไลน์แล้วเย้ดูดูก่อนดูก่อน ไม่มีใครขัดขวางวิธีนี้ผมได้ครับ อืม ตกใจ โอ้โห โอเคครับไว้เจอกัน part หน้า